คุณวราวุธ กับผมนี่มันเหมือนพี่น้องคลานตามกันมานะท่าน บรรหารสมัยท่านยังมีชีวิตอยู่ท่านก็ ดูแลผมเหมือน เหมือนลูกเหมือนหลานท่านคนหนึ่งนะครับแล้วก็ท่านก็ยังเคยพูดเลยบอกเฮ้ยไปไหนก็ดูแลน้องไว้ด้วยมีอะไรก็ดูแลกัน นะครับตั้งแต่ ท่านยังไม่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 สิ้นไปนะครับวันนี้มันก็ถึงถึงจุดจังหวะที่ดีที่เราก็มาคุยกัน ว่าการทำทำการเมืองทำยังไงให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนให้มากที่สุดไปแยกแยกกันทำ นะครับมันก็อาจจะเกิดประโยชน์ประโยชน์กับประชาชนไม่ไม่เต็มที่ทั้งที่ประสิทธิภาพศักยภาพของ ของแต่ละคนมีแต่ การเมืองมันประกอบด้วยหลายอย่างเก่งให้ตายแต่ไม่มีองค์ประกอบอื่นๆมันก็เข้ามาทำงานได้ไม่เต็มที่แต่วันนี้เราจะพยายามที่จะใช้ ศักยภาพประสิทธิภาพประสบการณ์ความสามารถความทุ่มเทของทุกคนเนี่ยที่มีที่พร้อมที่จะรับใช้บ้านเมืองประชาชนอย่างเต็มที่เนี่ยแล้วเราต้องเอาตรงนี้มาเปิดโอกาสให้เขาได้ใช้ สิ่งที่เขามีอยู่เนี่ยทำงานให้กับบ้านเมืองซึ่งพรรคภูมิใจไทยก็แสดงให้เห็นชัดเจนแล้วว่าเราเราให้โอกาสคนทำงานแบบแบบไม่มีการ กักกันไม่มีการก้าวก่ายกัน ค่อยๆค่อยๆใกล้กรุงเทพเข้าไปทุกวันแล้วแต่ก่อนอยู่แถวนู่นบุรีรัมย์สุรินทร์ใช่ไหม ตอนนี้เริ่มเข้ามามีชัยนาทมีสิงห์บุรีมีอ่างทองอยุธยาตอนนี้มีประจวบมีราชบุรีเอ้ยมีเพชรบุรีแล้วใช่ไหม แต่เดี๋ยวราชบุรีก็ก็ มีมีมีทีมนี้อยู่แล้วเราก็พยายามที่จะ นี่นี่นี่คือการสร้างโอกาสให้ทุกคนได้ทำงานอย่างเต็มที่เพื่อพี่น้องประชาชน มันต้องเป็นเป็นปึกแผ่นนะแล้วก็ต้อง ไม่มีเรื่องของการด้อยค่ากันไม่มีเรื่องของการ ปรามาสกันไม่พูดถึงเรื่อง คนอื่น นะครับในในในทางไม่ดี เราตั้งหน้าตั้งตาทำงานท่านนายกปาย นะครับผมก็เพิ่งพบกับท่านครั้งสองครั้งได้ยินชื่อเสียงท่านมานาน ใฝ่ฝันมานานว่าเมื่อไหร่จะได้มีโอกาสได้ทำงานการเมืองกับท่านวันนี้ก็ฝันก็เป็นจริงแล้วก็ดีใจคนที่ทำให้ฝันเป็นจริงได้ก็ท่านสุชาติชมกลิ่นเราก็ต้อง ใช้ เครือข่ายใช้ความสัมพันธ์ใช้อะไรที่เรามีอยู่แต่ต้องมาทำดีให้กับบ้านเมืองนะ ไม่ใช่ใช้เครือข่ายแล้วไปไปทำอะไรที่มัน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 ไม่ดีไม่ชอบอ่าพรรคพรรคพรรคภูมิใจไทยไม่ไม่เคยคิดเช่นนั้นนะครับฝันต่อไปเหรอ ขอให้ได้ รับความ ไว้วางใจความมั่นใจจากพี่น้องประชาชนให้ ให้มาก นั่นอันนั้นคือความฝันนั้นสูงสุดเราร่วมกันทำงานครับนะครับเรา เราทำงานกันอย่างเต็มที่มีนโยบายอะไรก็ สัญญาอะไรที่ให้กับพี่น้องประชาชนก็ทำให้เต็มที่ตามคำว่าพูดแล้วทำให้พี่น้องเขาเห็น เห็นปุ๊บเขาก็จะให้ความมั่นใจให้ความไว้วางใจเรานะครับ